ว้าว
ว้าว
โชคนะ
พูด in my pocket.
เดี๋ยว
ฮะ
Hello madam.
Madam, are you happy? Okay, very happy. One more time, 1,000 บาท How? 1,000 บาทแค่ I'm just kidding. My bird, he can pick up and return the money to you. Okay, open your hand like this. Return, return. อ่ะทองดีพร้อมแล้วค่ะ อ่ะ Return the money. โอ้กำลังติดใจอยู่อ่ะมาดาม Open your hand. อ่ะทองดี Ready? โอ้
วิดีโอวิดีโอ stand by, stand by
อ่ะ Stand by camera. Take photo ทองดี return the money. โอเคทองดี Ready? ไป Ready? โอ้ติดใจมากค่ะ อ่ะไป Return the money ใส่ไม่อยากคืนนั่นเองค่ะอ่ะโอ้โหอ่ะ
นั่นแน่
Come on.
กลับบ้าน go home. Thank you so much to our show madam sit down please and thank you so much ทองดีแล้วก็คุณพลอยไพลินค่ะนี่เลย Our Sun Conure นี่ถ้าท่านผู้ชมค่ะอยากจะให้อาหารนกแก้ว sun conure นับร้อยร้อยชนิด แนะนำที่มินิเวิลด์อยู่กับข้างๆกับสิงโตทะเลโชว์นั่นเองมาช่วงต่อไปกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงนกนักพูดกันบ้างเลยดีกว่านกพูดได้นะวันนี้มาด้วยกันถึง2ตัวเลยทีเดียวนะ ตัวแรกออกมาแล้วมีชื่อว่าน้องมิดะนั่นเองค่ะ มามิดะประจำที่กันเลยดีกว่านี่ Our Yellow Head Amazon Parrot โอเคมิดะ stand by และเพื่อนรักของน้องมิดะค่ะ มีชื่อน้องแจ็คกี้
Hello to everybody สวัสดีครับผมมาแล้วครับ Mr. Jackie นะฮะประจำที่ก่อนเลยครับผมอ่ะคุณเริ่มมาก่อนให้เริ่มก่อนเลยครับ
โอเคค่ะนี่เริ่มก่อนให้นกทั้งสองตัวค่ะ พูดผ่านไมค์ตัวนี้นั่นเองค่ะท่านผู้ชม
ใช่จริงๆนะครับอ่ะครับผมเริ่ม
สวัสดีทักทายท่านผู้ชมกันก่อนเลยดีกว่ามามิดะสวัสดีค่ะ
ว้าว สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมก็อีกหนึ่งครั้ง one more time มามิดะสวัสดีค่ะเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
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 เป็นภาษาไทยนะฮะ เอาอย่างนี้แจ็คกี้ดีกว่า สวัสดีท่านผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษ Would you like to say hello to everybody แจ็คกี้ Hello.
Hello.
Everyone, how are you?
I am fine.
Thank you ขอบคุณมากครับ
มาภาษาอินเดียกันบ้างดีกว่าค่ะ Say hello in India ใช้คำว่า
ครับ
Namaste มิดาคะ Namaste.
Namaste.
<laughs> สวัสดีภาษาอินเดียนะฮะโอ้โห
เป็นไง
สุดยอด
จีนตามกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมคะ Say hello in Chinese.
อ๋อ Chinese Chinese
Chinese Chinese วิดาหนีห่าว
ว้าว你好 Say hello in Chinese โหขอบคุณมากครับผม Jackie speak Chinese too. Say I wish you good luck in Chinese. 恭喜发财
ก็คือป้าค่ะ
ว้า
ใครปรบมือขอให้รวย
ว 恭喜发财นะฮะร่ำรวยมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับผม
ความสามารถต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเลียนแบบเสียงสัตว์
จ้า
เสียงสัตว์
เสียงสัตว์
ไก่ตัวผู้ขันยามเช้าเช้านี่เลย
ว้าว cockcrow sound
Yeah. เอกเอกเอกมีดา make cockcrow โอ้
Cockcrow sound in the morning <laughs> เสียงไก่ตัวผู้ขันนะเอะเอะเอะ
เป็นวรรคนานเลยทีเดียว
<laughs> แหม
คู่กับไก่ตัวผู้ต้องไก่ตัวเมียออกไข่
ไก่ตัวเมียออกไข่ chicken sound ใช่ไหมฮะ
ตัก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 กระตัก
อ๋อไก่กระตากกระตาก
Chicken
ตาแกไม่ใช่
ฮะ
ต้องไก่กระตากครับผม
ตุ๊กแก
ใช่ต้องกระตากเมื่อกี้ตุ๊กแก
มีดามัวแล้ว ตัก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 กระตักโอเค ชัวร์นะ
ว้าว <laughs> มั่นใจมากๆเหมือนทำได้นะ
มั่นใจนะ เมื่อกี้อาจจะคำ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 มา
ตั้งใจตั้งใจกระตากกระตาก
Chicken
<laughs> อะไรครับผมมาตักตักแกเลย โอ้ไม่ได้เรื่องเลยเอามาแจ็คกี้ดีกว่าครับผม He can make three animal sound
สามเสียง
ครับผมเสียงแรกเป็นเสียงแมว cat sound แมวแมวนะฮะแจ็คกี้เสียงแรกนะ cat
แมวแมวแมว
ว้าว <laughs> very good เหมือนมากๆเลยครับผมอ่ะและต่อด้วยเสียงที่สองเป็นเสียงสุนัขครับผม
นั่นนั่นนั่น โอ้
dog sound เห่าแล้วก็หอนด้วยห้องห้องห้องบู dog
โอ้โห
หอนสั้นไปปะเอาแบบบู